สวัสดีเแบบีลาตาชานะคะแตบบ่ดีเดินเข้ามาหาหนูก็ยิ้มให้เด็ดีน่ารักที่สุดเลยนัองยิ้มหวานไหนอนิออกมาสิไหนลังยิ้มหวานให้หน่อยได้ไหมคะโอ้โหยิ้มหวานให้หน็ดีได้ไหมไหนอย่นี้นะน่าแด็ดีอันนี้กล้องไหนยิ้มหวานให้เราดีเลยน่ารักที่สุดเลยเแบบี ให้เดี๋ยวดีอุ้มไปเล่นนะหรืออยากชิลอยู่บนเตียงคะหนูดูชิลมากเลยอะ่ะพลิกไปพลิกมาอยู่บนเตียงถึงนะคนสวยอ๋อยิ้มหวานดีกลวอุ้มนะอุ้มได้ไหมเอาไงดีคะเห็นชิลจังเลยอ่ะนี่นะคะับดีแล้วกนะาซาคาเดติอดโอ้ม มอร์นิ่งค่ะทุกคนโอ้โหมือหนูบังแสงเล็กน้อยนะคะหน้านเลยแปดแปดอืมหวานน่ารักจังเลยฮอด,ดุกิกด,ดุกิกเขียนตัวเองเหรอคะอ๋อฮัลโหลฮัลโหลอยากจะบอกว่า เมื่อกี้เราถ่ายกันอยู่แล้วมันก็ดับไปเลยลูกเพราะอะไรรู้ไหมมือถือที่เต็มอีกแล้วแล้วเดี๋ยวก็นั่งลบวิดีโอเต็มไปหมดเลยนะคะจะได้เก็บวิดีโอใหม่ของบูบูได้แต่ว่าเมื่อกี้บูบูเรียกเดี๋ยดีแบบนาเรียกแบบเหมือนกับบอกให้เดี๋ยดิคุยกับบูๆๆๆบ,บ,บูคุยกับบูบูเด้งงาบูบูดีวก,ดวก,ดวดวกว่าเร่งเดี๋ยดิมากมากเลยเลยลบแทบไม่ทันเลยรู้ไหมอ้อนเดีย๋ยดิตลอดเลยอเราอ่ะน่ารักมากเลย ไม่จริงเลยแบบนี้เลยอ่ะเรียกเหมือนจะกิีดเลยรู้ไหมทำได้เปล่าว่าทำยังไงไหนทำให้ดูสิอืเขินตัวเองเหรอเด็กอะไรก็ไม่รู้น่ารักเนอะในเนี้ยก็น่าเขินอยู่หลืม